เจริญพรพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ในช่วงของการออกพรรษาเป็นต้นไปนะเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน เป็นช่วงของการทำบุญใหญ่ นะซึ่งถือว่าเป็นมหาทานเป็นทานพิเศษทานที่ว่านี้คือกฐินทาน กฐินทานเป็นทานพิเศษนะแตกต่างจากทานอื่นๆทั่วๆไปซึ่งมีลักษณะเฉพาะ สามารถสรุปได้ห้าประการ คือหนึ่งเป็นทานที่ จำกัดวิธี คือวิธีการถวายจะต้องถวายเป็นสังฆทานเท่านั้น ไม่สามารถถวายเฉพาะเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่งได้ สอง จำกัดการ คือสามารถถวายได้เพียงระยะเวลาหนึ่งเดือน หลังจากออกพรรษา สาม จำกัดงาน หากถวายผ้าเป็นผ้าขาวไม่สำเร็จรูปเป็นม้วนเป็นพับ จะต้องนำมาตัดเย็บย้อมซักให้เสร็จภายในหนึ่งวัน สี่ จำกัดผู้รับ ภิกษุผู้รับผ้าเพื่อกระทำการการกฐินจะต้องเป็นภิกษุที่อยู่จำพรรษาในอาวาสแห่งนั้นตลอดสามเดือน และสุดท้าย ห้า จำกัดจำนวนครั้ง หนึ่งวัดสามารถรับผ้ากฐินได้เพียงแค่หนึ่งครั้งต่อปี ตามระยะเวลาที่กำหนด อีกทั้งกฐินทานยังเป็นทานที่พระพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงอนุญาตด้วยพระองค์เองไม่มีผู้ทูลขอ และเป็นสังฆกรรมเนื่องด้วยพระวินัย เพราะฉะนั้นจะได้ว่ากฐินทาน เป็นทานที่แตกต่างจากทานอื่น จึงถือว่าเป็นทานที่พิเศษสุดในบรรดาวัตถุทาน และการถวายผ้ากฐินนั้น ย่อมสำเร็จประโยชน์สี่ประการ คือหนึ่งเป็นพุทธบูชา เพราะเป็นการประพฤติปฏิบัติสืบทอดตามพุทธประสงค์ที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้ด้วยพระองค์เอง สอง เป็นการยกย่องภิกษุ ผู้ทำคุณงามความดี ผ้ากฐินย่อมตกเป็นของภิกษุผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบทรงธรรมทรงวินัยตามความเห็นชอบของหมู่สงฆ์ อันเป็นการยกย่องภิกษุ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบให้ปรากฏแก่สังคม สาม เป็นการสร้างความสามัคคี เพราะว่ากฐินทาน จัดเป็นงานใหญ่ จะต้องมีการจัดเตรียมสิ่งต่างๆมากมาย อาจจะนำมาซึ่งความสมัครสมานสามัคคีของหมู่คณะทั้งฝ่ายสงฆ์และคฤหัสถ์ และสี่ ความสำเร็จแห่งบุญ การถวายผ้ากฐินย่อมสำเร็จบุญ แก่ทายกทายิกาผู้ถวาย และบุญนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ด้วยเหตุว่าบุญเป็นเครื่อง หล่อเลี้ยงจิตใจ บุญเป็นพลังแห่งชีวิต และบุญย่อมเป็นมิตรของเราทุกคน เพราะฉะนั้นในช่วงออกพรรษาจึงได้นำเรื่องของกฐินมาอธิบายถึงความเป็นมาและความสำคัญ พร้อมทั้งอนุโมทนากับเหล่าทายกทายิกาผู้ถวายผ้ากฐิน ว่าได้ทำสิ่งอันประเสริฐ อันเป็นพุทธบูชาเป็นการ ทรงไว้ซึ่งธรรมวินัย เพื่อความยั่งยืนมั่นคงสถาพรแห่งพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังเป็นบ่อเกิดแห่งบุญทั้งหลาย และบุญนั้น ย่อมเป็นมิตรที่ดีที่สุดของเราทั้งหลายตลอดไปขอเจริญพร